สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมา สอนวิธีการโหลด วิธีการลงวิธีการเล่นนะฮะ เกมนี้ชื่อว่า Project Diva PC นั่นเองนะฮะ ก็ หลังจากที่ มีคนชอบถามจังเลยว่า มันโหลดยังไงครับ เกมอยู่ไหนขอซื้อได้ไหม แม่ง โอ้ยอะไรทั้งหนาเนี่ยรำคาญนะครับ มึงก็เอาอยู่ได้เนี่ยฮะ ให้โหลดฟรีแล้วยังจะบ่นอีก บ่นเรื่องอื่นได้ครับไม่ว่าครับ อย่ามาบ่นว่าเอ้ยลิงก์โหลดอยู่ไหนลิงก์โหลดอยู่ไหนอีสัตว์ รำคาญ เออแต่ก็เข้าใจอะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้จริงนี่ว่านะฮะ อืมแต่เออนี่ช่างมัน มาดูนี่กันดีกว่า ก็เป็นเกมที่ลงไม่นานพอสมควรแล้วแต่ว่า channel ก่อนโดนลบเลยขอทำคลิปใหม่อีกอันหนึ่งนะฮะ ก็ ก่อนแรกครับตอนแรกครับมาที่ดาวน์โหลดโหลดลิงก์เนี้ย นะฮะโหลดมาก่อนเลย กดมาเป็นหน้านี้ นะฮะหลายคนงงครับว่า เอ้ยโหลดลิงก์ไหนมีแต่ซอง คำตอบง่ายๆครับ ลิงก์นี้ครับ ลิงก์ที่มีชื่อว่า ศูนย์ศูนย์ Project Diva เอช ดี หนึ่งจุดสอง Go Rini นั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยแกลกกดเข้าไป ตอนนี้ครับ กดโหลดซะ โหลดซะนี่ โหลดทีที่ช่างมันครับ ปล่อยมันไปก่อน นะฮะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จก่อนแล้วกัน ไปละเปะอ่าโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ฮะ รันขึ้นมาเลย ถ้าเรากดอย่างนี้ต้องๆเลยนะครับ มันจะอยู่ที่ไดร์ที่เราลงไว้นะครับ ก็คือลงตัวนี้ไว้นะฮะ ตัวเนี้ย ไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ไอตัวนี้เล่นออนไลน์นะจ๊ะ เอาล่ะ เปลี่ยนทำการเอาไปไว้ที่ไหนก็ได้ครับที่หนึ่งกดแปะ ปีปีปี ปี ปิ้งเสร็จแล้วครับ ไปหน้าที่เราลงไว้ขึ้นมานี้ เห็นไหมฮะ เราก็มีละเกม โอ้ยอัดอะไรเนี่ย เอาดีเก้าตัวนี้เลย เอาต่อคอกันแล้ว เอองี้ดิ ดีขึ้นหน่อย แต่เห็นว่าไม่มีลิสต์เพลงหรือว่ามีอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่ไม่ต้องหมดจะโหลดมันทำไมด้วย ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือโหลดเพลงนั่นเอง ซึ่งผมจะโหลดเพลง บาบออะไรมาลงสักเพลงหนึ่งก็แล้วกันนะ เออเอาเพลงอะไรดีวะ อืม เออเออนี่ไงตัว F ก็หาไม่ยากครับเพลงพวกนี้ เราหาไปเรื่อยๆได้เลย เออเอา วา เวละกัน โหลดได้เลย นะโหลดเลย แบะ กดซะ นะ ไอเว็บเว็บเว็บไม่ดีเว็บไม่ดีเด็กไม่ใช่เว็บเว็บเด็กดีเลย เก็บไว้เก็บไว้ เฮ้ยอย่าลบอย่าลบเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนโหลดเสร็จครับ เอาละครับโหลดเสร็จแล้วนะฮะ คำถามหลายคนก็คือ ทำยังไงเหรอคะถึงจะเล่นได้ทำงี้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนอยู่ไหน อืมเดี๋ยวนี้ อืมเดี๋ยวนี้ ขั้นแรกครับแตกไฟล์มันก่อน อืมแตกเงี้ย แตกเลยนะลบซะ ก็ไปที่แฟ้มซองนะครับลงที่ลงเพลงที่แฟ้มซองเท่านั้นนะฮะ เสร็จแล้วครับลากไฟล์วิดีโอลงไปเลย เออ เข้าเล่นเกมครับ เล่นได้แล้วนะฮะ เนี่ยฮะเสร็จแล้วนะฮะเล่นได้แล้วเนี่ย โอ้โหมีได้ด้วยเว้ย เอาละครับเจอ ก็เดี๋ยว ไปปรับปุ่มก่อนเอ่อปาที่ setting กันดีกว่าฮะ ใครอยากได้ปรับก็ปรับไว้อย่างนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าเล่น พี ซี ปรับไว้ พี ซี ดีกว่าฮะ ปรับเสียงสุดไปเลย เอา high ไป วิดีโอเอาสักเก้าฮะ เพื่อความสวยงามของชีวิต ปิดครับ เสร็จแล้วนะฮะ ทำอย่างสั้นเลยนะฮะ แค่นี้แหละไม่ยากนะฮะ ถามอีกเดี๋ยวทำวิดีโอบอกอีกนะฮะเจอกันครั้งหน้า